ตำรวจกองปราบรวบตัวสองสามีภรรยา หลานสาวและหลานเขย ของเจ้าของโรงงานแหนมดังย่านดอนเมือง มีพฤติการลักลอบเงินของบริษัท สี่ร้อย กว่าล้านบาท ตำรวจรวบตัวนางสาวนภศรวัย สามสิบเก้า ปี และนายทัชธรวัย สี่สิบเอ็ด ปี สามีของนางสาวนภศร โดยถูกจับกุมได้ที่ลานจอดรถวัดชัยเพรี จังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากก่อนหน้านี้ตำรวจบุกไปค้นที่บ้านพักของทั้งคู่ ในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีแล้ว แต่ไม่เจอตัว เจ้าหน้าที่จึงได้สืบสวนและได้เบาะแส จนกระทั่งตามมาจับกุมตัวได้ที่วัดที่จังหวัดสุพรรณบุรีในขณะทำบุญ นางสาวนภศรเป็นหลานแท้ๆของเจ้าของร้านแหนมดอนเมือง ยักยอกนำเงินในบริษัทไปกว่า สี่ร้อย ล้านบาทโดยไม่ลงบัญชี ทำมานานร่วม สิบ ปี และนำเงินไปแปรรูปเป็นสินทรัพย์ต่างๆมากมาย เช่นรถยนต์หรู เจ้าของแหนมดอนเมืองบอกว่าไว้ใจหลานสาวคนนี้มาก ให้ดูแลบัญชีรายรับรายจ่ายมาตลอด แต่ปรากฏว่าช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา นางสาวนภศรนำเงินรายได้ของบริษัท โอนเข้าบัญชีตนเอง ไปซื้อทรัพย์สิน ทั้งที่เป็นชื่อตนเองและสามี โดยยักยอกทรัพย์ไปกว่า หนึ่งพัน ครั้ง มูลค่าความเสียหายมากกว่า สี่ร้อย ล้านบาท